สวัสดีครับ ผมมิ้นนะครับจาก MyDigitalPartner นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ 1 สอนคุณสร้าง Channel แล้ว 2. สอนคุณ Verify Channel นะครับ 3. สอนคุณเปิดรับโฆษณาเวลาคุณอัปโหลดวิดีโอ นะครับ 4 นี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่ 4 เพราะว่าถ้ามีโฆษณานะครับ เข้ามาคุณได้เงินจาก Google YouTube เนี่ยนะครับ จะจ่ายเงินให้คุณก็ต่อเมื่อมันได้ยอดครบ 100 เหรียญ แต่คุณจะไม่มีบัญชีในการรับเงิน คุณจำเป็นต้องมีบัญชีในการรับเงินนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริการของ Google ที่เรียกว่า Google AdSense นะครับ ผมให้ เห็นภาพก่อน Google AdSense นะครับคำนี้ คือคุณต้องบอกทาง YouTube เนี่ยว่าคุณมีบัญชี Google AdSense หรือยัง ถ้ายังไม่มีคุณต้องสมัคร นะครับ แล้วคุณก็มาเชื่อมกับ YouTube เพื่อจะให้ AdSense เป็นที่ พูดง่ายๆว่าเป็นธนาคารนะครับ เงิน รับแล้วจะได้ไปเข้าที่นู่น วิธีการบอกทาง YouTube นะครับว่าคุณ มีบัญชี Google AdSense แล้วก็ทำการเชื่อมกันเนี่ย ก็กดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกคำว่าการตั้งค่า YouTube นะครับ คุณก็จะมาเจอที่หน้านี้แหละ แล้วก็อันนี้สำคัญที่สุดเลยลงมาตรงนี้นะครับ ดูคุณลักษณะเพิ่มเติม คลิกตรงนี้นะครับ View additional features พอคลิกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดมาที่หน้านี้ นะครับ คุณก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ คุณจำเป็นจะต้องเปิด Adsense นะครับ Adsense อยู่ที่ตรง คลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงคำว่าการสร้างรายได้ นะครับ มันอาจจะดูซ่อนอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ฉันจะได้รับเงินอย่างไรหรือว่า how will I be paid นี่นะครับ มันมาบอกซ่อนอยู่นะครับว่าคุณต้องเชื่อมโยงบัญชี Adsense กับ YouTube แค่คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ย คุณกำลังจะถูกพาไปยังบริการ Adsense นะครับ ซึ่งเป็นบริการการรับเงินนะครับ ของทาง Google ก็กดถัดไปนะครับ เขาก็จะ redirect ไป ที่ Adsense นะครับ ก็คือ 1 คุณมีบัญชีที่ Adsense หรือยังนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีนะครับ แต่ว่าคุณใช้บัญชี Google อันนี้แหละในการ คือพูดง่ายๆว่าคุณจะสมัคร Adsense ใหม่โดยใช้อีเมลเดียวกับ YouTube คุณก็กด ลงชื่อเข้าใช้เลย ถ้าคุณจะสร้างบัญชีต่างหากอีกอันนึง เอาไว้รับโฆษณา รับรายได้จากโฆษณาด้วยอีเมลต่างหากเนี่ย คุณก็กดสร้างบัญชี ในกรณีนี้นะครับ ผมจะใช้บัญชีเดียวกัน ผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ ครับ มันก็คือการสมัครใช้บริการอีกหนึ่ง service ของ Google นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ยอมรับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ทำการเชื่อมโยงนะครับระหว่าง YouTube กับ Adsense เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ แต่เวลาคุณจะเช็คเงินหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณจะต้องไปดูในบริการที่เรียกว่า Adsense นะครับซึ่งผมจะทำคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับ การดู Adsense อีกทีหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ4ขั้นตอน ลองทำตามกันดูครับ